สวัสดีเช้าวันใหม่จ้ะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์แล้วเนาะ ที่เท่าไหร่นั้นนะจำไม่ได้ เอาเป็นว่าน้ากักตัวเข้าสู่วันที่ห้าแล้วจ้ะวันนี้เนาะ อ่ะ มื้อเช้าของน้าเนี่ยมาแล้ว ก็จะเป็น เทมปุระกุ้งมาด้วยกันกับข้าว กับ ผัก ต่างๆเนาะ เท่าที่เห็นมีกระเจี๊ยบ มี ผักสลัด แล้วก็มีซุปมิโซะ มีน้ำส้ม มีน้ำซอส น่าจะเป็นของกุ้งหรือของอะไรนี่แหละ แล้วก็มีผลไม้รวมจ้ะ ก็จะเป็นฝรั่งแก้วมังกรแล้วก็ส้มเนาะ แล้วนะก็มีกาแฟเย็น กาแฟเย็นเนี่ยเมื่อวานนี้หลานเอาของมาให้นะนะ ฝากเขาซื้อว่าให้ซื้อกาแฟเบอร์ดี้มา แล้วก็ นมที่ ไม่มีเลคโตส เพราะนะแพ้ แพ้ แพ้นมเนาะ แพ้ของที่ทำมาจากนม แล้วก็เลยก็ได้มาเป็นน้ำเต้าหู้ เพราะน้าบอกว่าน้ำเต้าหู้ได้ น้ำแข็งเนี่ยสั่งมาจากข้างล่าง ถังละสามสิบบาท รวมภาษีก็สามสิบสองบาทเนาะ เขาก็ให้หลอดมาด้วย ก็ได้น้ำแข็งแบบนี้มาสามแก้ว อ่ะ เดี๋ยวยังไงนะ ขอตัวไปกินก่อนนะจ๊ะ ออกกำลังกายกันจ้า จ้ะ น้าออกกำลังกายเสร็จแล้วนะของวันนี้ แต่วันนี้ออกน้อยหน่อย ออกแค่ เอ่อ ประมาณสามสิบนาที แล้วก็ เอ่อ ใช้ลูกกลิ้งเนาะ แล้วเมื่อวานนะก็กลิ้งแต่ไม่ได้ถ่าย คือปวดมาก ปวดกล้ามเนื้อท้องมาก วันนี้ก็เลยทำได้ไม่เยอะ เพราะว่าปวด ปวดก็อย่าฝืน รอให้มันหายสักพักแล้วค่อยทำต่อเนาะ ก็ทำวันละนิดวันละหน่อย แล้วเมื่อกี้ได้ยินเสียงแล้วว่า มื้อเที่ยงอย่ามาพอดี อ่ะ เดี๋ยวไปเอามื้อเที่ยงกัน แต่อยากจะให้ดู ว่าวันนี้กรุงเทพอากาศดีมาก ท้องฟ้าดูสิ ท้องฟ้าเป็นสีฟ้า มีเมฆเนาะ ไม่มีมืดครึ้มเหมือนทุกๆวัน อ่า ข้างล่างล่ะเป็นยังไง ข้างล่างก็ตอนนี้ก็รถติดเนาะ แต่ก็ถือว่าไม่เยอะไม่เยอะ ติดบ้างเล็กน้อย นะวันนี้รถสีชมพู ถ้ารถสีชมพูก็รถแท็กซี่อะเนาะ <laughs> รถสีสันเยอะ แต่ฝั่งนู้นนะรถสีขาวเยอะ อ่า อากาศดีจังเลยอ่ะ แล้วเมื่อวานน้าบอกไปเนาะว่าน้าเนี่ยซักผ้าเนาะน้าก็ถือโอกาสซักเสื้อแจ็คเก็ตตัวนี้ด้วยเลย ก็เลยเดี๋ยววันนี้ ช่วงบ่ายๆหน่อยน่าจะรีดผ้าเออ จ้ามื้อเที่ยงของน้าเนาะเป็น แซนด์วิชไก่จ้ะ ก็จะมีไก่ย่างเนาะแล้วก็มีผักสลัดต่างๆมี มันฝรั่งทอด น้ำกระเจี๊ยบ สลัดกับ dressing นะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็น Thousand Island หรือว่า Rhode Island แต่ยังไงก็แล้วแต่ก็เป็น dressing แล้วกัน แล้วก็มีผลไม้รวม อ่ะเดี๋ยวยังไงนะขอตัวไปกิน มื้อเที่ยงของน้าก่อนนะจ๊ะ มาชิมกันอยากให้ได้เห็นวิวด้วยอ่ะเลยเอามุมนี้แล้วกันเนาะ ราดเลย อยู่ที่นี่ยังไม่ได้กินอาหารซ้ำเลยอ่ะ คืออาหารหลักอะยังไม่ซ้ำแต่อาหารเรียกน้ำย่อยอะมีซ้ำอยู่ ซึ่งก็ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ว่ากันไม่เป็นไรอร่อยดี เฮ้อ อ่ะทีนี้ ชิมแซนด์วิชกันจะไปยังไงล่ะคำใหญ่มาก อือหืออือหือ อุ้ย ยากเลยทีเดียว เอาจริงไปไม่ถูกเลยนะ ว่าคู่ไหนเป็นคู่ไหนอ่ะได้แล้วได้แล้ว นี่นะ เพราะความที่ว่ามันมันใหญ่อ่ะ <laughs> อืม ผักสลัดที่เขา สอดไส้มาเนี่ยเป็นเหมือนโคสลอเนาะ อย่าว่าเป็นเหมือนเลยนะว่าโคสลอนี่แหละ มันก็มีความหวานของมายองเนสอ่ะ แต่โดยรวมแล้วก็อร่อยดี สลัด เอาจริง เอ่อ อาหารที่น้าได้มาเนี่ยแต่ละมื้อแต่ละวันอ่ะน้ากินแทบจะไม่หมด เอางี้ดีกว่าน้ากินไม่หมดเลย มีอยู่แค่วันเดียวที่กินหมดก็คือเป็นเกี๊ยวน้ำ ตั้งแต่วันแรกๆเนาะ เอ่อเป็นมื้อเช้าเกี๊ยวน้ำอันนั้นนะน้ากินหมดอยู่เพราะมันมี มีแค่ตัวเกี๊ยวกับผักใช่ไหมมันไม่มีข้าวไม่มีอะไรเงี้ย มันก็เลยไม่เยอะแต่ไม่ใช่แบบว่าไม่เยอะเหมือนกินไม่อิ่มนะกินอิ่มกำลังพอดีเลยจ้ะ อ่ะเดี๋ยวไงนะไปกินต่อก่อน มื้อเย็นของน้าก็มาแล้วนะจ๊ะ ก็จะเป็นปลาย่างจ้ะ อันนี้เป็นปลา เอ่อ ปลากระพงย่างเนาะ แล้วก็มีมันฝรั่งต้ม อืม แล้วก็มีผัก เท่าที่เห็นก็มี หอมใหญ่ มะเขือเทศ อะไรอะไรนั่นแหละ <laughs> ไม่ได้เขียนดู แล้วก็ผลไม้รวมนะ แล้วก็จะเป็นซอสจริงๆแล้วเนี่ย ซอสเขาจะราดมาที่ตัวปลาเลย แต่อย่างที่น้าเคยได้บอกหลายๆคนว่าน้าเนี่ยแพ้นม แล้วซอสตัวนี้มันมีส่วนผสมของนม เขาก็เลยแยกมาอยู่ที่การตัดสินใจของน้าเอง ว่าน้าเนี่ยจะกินซอสอันนั้นไหม คืออยากจะท้องเสียไหม อยากจะท้องอืดไหม น้าแพ้นมแต่แบบก็ไม่ได้ว่าแบบรุนแรงหรอก แต่เหมือนอย่างว่าถ้าเกิดออกไปข้างนอกอ่ะ น้าจะเลือกที่ไม่สั่งอะไรที่มีส่วนผสมของนม เพราะว่าน้าจะท้องเสีย หรือไม่ก็ท้องอืดเนาะ แต่ท้องอืดไม่ค่อยเท่าไหร่ก็เหมือนคนท้อง แต่ท้องเสียนี่ยากลำบากหน่อย แต่ทีนี้อ่ะ น้าเนี่ยอยู่ อยู่ อยู่ในโรงแรมก็คืออยู่ในห้องซะส่วนใหญ่ ก็เลยเดี๋ยวนะว่าน้าจะกินเนาะ อันนี้ตัวซอสอะจ้ะ ก็เข้าห้องน้ำเอาไม่เป็นไร อ่ะ ยังไงเดี๋ยวนะขอตัวไปกินก่อนนะจ๊ะ ไปจ้ะ ได้เวลาแล้วนะ เดี๋ยวเขาก็ออกมารับ เอ่อ เดี๋ยวเขากำลังขึ้นจะ มารับนาลงไปเนาะ เพราะใกล้จะเวลาหนึ่งทุ่มแล้ว แล้วก็มีเวลาเดิน หนึ่งชั่วโมง เดี๋ยวนะเก็บภาพบรรยากาศตอนกลางคืนมาให้ดูเนาะ ว่าเวลากลางคืนน่ะ เขาจะเปิดไฟสวยไหม เดี๋ยวไปกันเลย อยากจะบอกว่าอากาศดีมากเลย แบบ ไม่ร้อนเลยอะ มาเดินตอนเนี้ย ออกจะหนาว ออกจะลมเย็นด้วยซ้ำเนาะ สำหรับน้าเนี่ย น้าว่าเปิด เพราะความที่อยู่ในห้องแอร์นานมั้ง แล้วก็ แต่ว่าน้าก็ปิดแอร์บ้างนะ ไม่ได้อยู่ในห้องแอร์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ คือ คือหนาว อ่า ไป เดี๋ยวเราลองไปเดินมุมนู้นดูเนาะ ที่เห็น โรงแรมเชอราตันด้วยอะไรเงี้ย อันนี้เป็นส่วนของพาวิเลียน แต่เดี๋ยวเราเข้าไปในซอกนี้ โรงแรมเชอราตันจ้ะ ตกใจหมดเลยอะ ก็คือจะไม่ได้มองเห็นข้างนอกเนาะ เอาไหนเขาบอกว่าโรงแรมเชอราตันเขาปิดกิจการ หรือว่าเขาเปิดอีกแล้ว เห็นห้องพักเขามีเปิดไฟอยู่นะข้างบนน่ะ เดินมาพอสมควรแล้วจ้ะ มานอนรับลมอยู่เนาะ ตรงสวน ลมเย็นดีมากเลยอะ แล้วดูดิบรรยากาศ ท้องฟ้าก็สว่างเลย ตึกข้างๆ เฮ้ย น่าถือว่ากล้อง iPhone สิบ สิบ สิบสาม Pro นี่ใช้ดีมากเลยอะ ดูดิ เก็บ เก็บแสงได้ดี อ้าว มีคนเดินผ่าน ไฟที่โรงแรมนะดับจ้า แต่เขาบอกว่ากำลังซ่อมอยู่เนาะ เมื่อกี้ก็ยังมีไฟฉุกเฉินอยู่ในห้องอยู่บ้าง แต่ตอนเนี้ยไฟฉุกเฉินในห้องก็ดับหมดแล้ว ไม่เหลือเลย แต่ว่าไม่เป็นไร เพราะว่าหน้าต่างที่โรงแรมเนี้ยใหญ่อยู่ ก็เลยจะมีไฟจากแสงข้างนอกเนาะ ของตึกอื่นๆหรืออะไรเงี้ย หรือว่าแสงสว่างจากท้องฟงท้องฟ้ายังมีบ้างอยู่ แล้วในห้องเนี่ยก็ไม่หนาว เอ้ย ในห้องเนี่ยก็ไม่ร้อนเนาะ เพราะมันยังมี เอ่อ ไอของแอร์อยู่ ก่อนที่น้าจะลงไปเดินเมื่อกี้เนี่ย ก็คืออยู่ได้อยู่ไม่ร้อน อากาศกำลังพอดีในห้องจ้ะ อ่ะ ยังไงก็ฝันดีนะจ๊ะทุกคน